จะเป็นสูก้กับ tyranny of the minority ได้ได้อันที่หนึ่งคือคุณต้องห้ามสิ้นหวังก่อนถ้าเกิดคุณสิ้นหวังปุ๊บคุณแพ้เลยคือผมมีคําถามว่าในภาวะที่เรามีการเมืองที่ไม่มีเสรีภาพตอนนี้ครับที่ว่าถึงแม้ว่าเราจะชนะเลือกตั้งแต่ว่าเราก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลตามที่ตามหลักการนะครับเป็นการเมืองแบบไร้หลักการคนเราเนี่ยเริ่มสิ้นหวังแล้วก็คิดว่าสังคมอาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้วอาจจะไม่มีความยุติธรรมอีกต่อไปเพราะว่าเราตัวอย่างที่เราเห็นที่เราได้ มีการฝึกสอนได้เรียนได้รู้มาตั to, you think, ้งแต่ปถมศึกษาตั้งแต่เราเรียนมาเนี่ยก็สอนให้เราเป็นคนดีสอนให้เรายึดตามหลักการหน้าที่พลเมืองอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอเกิดขึ้นในสังคมจริงแล้วเราไม่ได้ไม่ได้เป็นไปตามที่เรารู้มานะครับมันเชื่อมโยงกับการต่างประเทศที่บรรยายไปว่าเราจะทํำยังไงถ้าในเมื่อคุณพิธาบอกว่าเราจะทําให้การต่างประเทศดีเนี่ยเราก็ต้องได้รับเสียงที่ประชาชนสนับสนุนเราด้วยแล้วก็ เราจะทํายังไงให้ประชาชนสนับสนุนหนนุหลังเราแล้วก็สร้างศรัทธาในการมันกลับมาทําให้คนเห็นถึงความสําคัญของการต่างประเทศแล้วก็การเมืองเอาหลักการที่ถูกต้องกลับมาได้ครับสิ้นหวังการเมืองนะครับคุณอ่านหนังสือเรื่อง Tyranny of the Minority มีเป็นภาษาอังกฤษอยู่ยังไม่มีแปลเป็นภาษาไทยเนาะ Tyranny of the Minority ถ้า search ตอนนี้ก็คงจะเจอเลยเขาก็จะมีทั่วประเทศไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแล้วก็ในอาเซียนด้วยที่มี อ a i อาจารย์ต้องแปลให้ผมเลยฮะ s t s t u t u t n o n a l i z a t i o n of counter m a j o r i t a r i a n i s m คือมันเป็น Institution ขึ้นมาเลยนะมัน,ม,นมันฝังลากลึกลงในระบบการเมืองเพื่อที่จะมีเอาไว้ต่อสู้กับเสียงข้างมากซึ่งมันแบ่งได้หลายรูปแบบนะอันที่หนึ่งถ้าจะสปอยหนังสือหรือเปล่าล่ะ <laughs> สปอยหนังสือก็คือว่าการที่คุณจะเป็นสู้กับ tyranny of the minority ได,ได้อันที่หนึ่งคือคุณต้องห้ามสิ้นหวังก่อน ถ้าเกิดคุณสิ้นหวังปุ๊บคุณแพ้เลยเขาชนะแล้วเพราะว่าเขาเรามีเวลาเวลาอยู่ข้างเราแต่ทุกอย่างอยู่ข้างมันอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอภารกิจยึดที่ม่านสุดท้ายคือการเลือกตั้งยังสิ้นหวังแลาไม่ไปเลือกตั้งอีกแล้วเนี่ยที่เหลือนี่คือเขากินทั้งกระดานทันทีเลยแต่ถ้าเกิดทุกการเลือกตั้งยิ่งเลือกยิ่งได้มากยิ่งตึงยิ่งได้มากทิปปิ้งพอยต์มันจะสู้กันไปสู้กันไปมาแล้วที่เหลือแล้วเนี่ย มันต้องมี uh, robust opposition มีฝ่ายค้านที่เข้มแข็งแน่นอนมันต้องมีสื่อมวลชนที่เข้มแข็งมันต้องมี international transparency ก็คือ uh, ความเป็นนานาชาติที่มองอยู่ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก็ไม่ต้องสนใจอะไรเลยใช่ไหม international scrutiny คำพูดที่เขาใช้อันที่สาอันที่สุดท้ายก็คือ collapse from within สิ่งที่เราจะต่อสู้กับระบบอะไรแบบนี้ได้เนี่ยมีอยู่4-5อย่างที่ ถ้ามันเกิดขึ้นสําเร็จเช่นถ้าคนที่อยู่ในองค์กรอิสระที่คอยทําลายล้างยุคพักตลอดเวลาเป็นคนที่ถูกทํางานทางความคิดเป็นคนรุ่นผมที่เขา้าใจว่าเฮ้ยเขาเรียนหนังสือเขาทํางานมาเนี่ยเขาไม่ได้แค่ต้องทําตามที่นายสั่งเลยท่านหนึ่งแต่เขาอคิดต้องการว่าต้องการที่จะเป็นองค์กรอิสระเพื่อประชาชนโดยประชาชนจริงๆขึ้นมาเนี่ยมันจะเริ่มมีมี collapse from from within ขึ้นมาแล้วมันก็จะทําให้เกิดขึ้นมีสําเร็จได้เกาหลีใต้ ก็คือ19กัจ็ดหนกักาปก็เป็นอะไรลักษณะอย่างเี้มีการต่อสู้ของประชาชนมี robust opposition <an> มี robust media มี international scrutiny มี collapse From within แล้วมันกลายเป็นเกาหลีใต้อย่างทุกวันนี้ได้จริงๆมันก็มีตัวอย่างให้ดูอยู่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าต้องสิ้นหวังกับมันซะทีเดียวนะครับจีน decision making